สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพูดถึงสถานการณ์ที่อันตรายที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นั่นคือภาวะที่ องค์การบริหารส่วนตำบล หรืออบต ไม่มีตำแหน่งปลัดอบต ผู้เป็นหัวหน้าฝ่ายประจำ ในขณะที่นายกอบต มีพฤติกรรมส่อไปในทางทุจริตโกงกิน ท่านต้องเข้าใจว่าปลัดอบต ไม่ใช่แค่ข้าราชการระดับสูง แต่คือผู้พิทักษ์กฎหมาย และเป็นนกลไกถ่วงดุลอำนาจที่ต้องยับยั้งการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของผู้บริหาร หากปลัดว่างลงหรือถูกย้ายออกไปอย่างมีนัยสำคัญ นายกก็จะกลายเป็นผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จ ทั้งทางการเมืองและการบริหารทำให้เงินภาษีของประชาชนตกอยู่ในอันตรายสูงสุด วันนี้เราจะเจาะลึก สาม มิติวิกฤตของสถานการณ์